จีนได้ชื่อว่าเป็นโรงงานปั่น paper โรงงานปั่นงานวิจัยโลก
จากมณฑลที่ยากจนกลายเป็นว่าเป็นมณฑลที่มี จี ดี พี เกินล้านล้านหยวน การศึกษาสามารถที่จะเปลี่ยนคนและเปลี่ยนประเทศได้อย่างแท้จริง ระบบการศึกษาของเราบางทีมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เขาจริงๆ
สวัสดีครับ Catch Up China อี พี ที่สองครับ อยู่กับผม ออฟ พลวุฒิ สงสกุล Feature Editor The Standard ครับ
ครับ ผมปอภากร กัจฉลีนะครับ อาจารย์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ครับ อี พี แรกเราคุยกันแบบภาพรวมเลย อาจารย์ไปเรียนต่อที่จีน และ อี พี นี้อยากจะคุยเรื่องการศึกษาจีนครับอาจารย์ เจาะลึกไปเลย
ครับ
การศึกษาจีน ได้ยินว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเมือง แล้วจีนก็ได้ชื่อว่าเป็นโรงงานปั่น paper โรงงานปั่นงานวิจัยโลก เอาแล้วมันการศึกษาจีนมันตกลงมันดีหรือมันไม่ดีครับอาจารย์ มันมันเป็นยังไงฮะ
อืม อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับผมอ่ะผมเชื่อว่าถ้าใครอ่าเรียนอยู่ทางสายทำวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยในเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่านักวิจัยในเมืองจีนเนี่ยมีชื่อใน
อืม
paper งานวิจัยในวารสารระดับโลกค่อนข้างเยอะมาก ในแต่ละปีเนี่ยคือจะมีงานวิจัยจากคนจีนเนี่ยเยอะมาก
ครับ
นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับในจีนเองเขาก็มีการบอกว่าตอนเนี้ยจีนถือว่ามีอิทธิพลในวงการของการวิจัยมากเลยนะ ในเรื่องของวารสารในจีนเนี่ยนะครับมีในส่วนของไป index นะครับอยู่ในฐานข้อมูลงานวิจัยทั้งในด้านที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับ engineering นะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นร้อยนะครับที่เป็นวารสารเลยนะของจีนเองนะครับผมซึ่งนะครับเราก็เลยได้เห็นว่าคนต่างๆในต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าจีนเนี่ยเอ๊ะเป็นโรงงานปั่น
อืม อืม
paper หรือเปล่า คืออะไรคือโรงงานปั่น paper คือหมายความว่านักเรียนนักศึกษานักวิทยาศาสตร์ในจีนเนี่ยปีๆหนึ่งเนี่ยทำ paper ออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะมากคืองานวิจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าในส่วนของการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนะครับผมจีนให้ความสำคัญตรงนี้มาก โดยเฉพาะอันดับมหาวิทยาลัยของโลกนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งหนึ่งในดัชนีที่จะเอามาชี้วัดเอามาเป็น factor ในส่วนของการคำนวณคะแนน
ครับ
ก็คือจำนวนตัว paper
อ่า
นะครับหรือจำนวนงานวิจัยที่ตีพิมพ์โดยเฉพาะในฐานข้อมูลระดับโลก ดังนั้นเนี่ยนะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆของจีน หรือสถาบันวิจัยต่างๆของจีนเนี่ยจะมีการให้ทุนในส่วนของการทำวิจัยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
นะครับในแต่ละปีก็เลยจะมีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะตรงนี้ และถามว่ามันเกี่ยวกับการเมืองไหมนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าในการที่จีนพยายามที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกอย่างเช่นแข่งกับอเมริกา
ครับ อืม
เราได้ รับรู้ไปแล้วว่ามีในเรื่องของการแข่งทางด้านเทคโนโลยีในเรื่องของ innovation
ครับ
ดังนั้นครับการศึกษาก็มาควบคู่กันไปด้วยการที่จีนให้ทุนในการวิจัยนะครับการที่จีนพยายามที่จะทำให้มหาลัยของเขาเนี่ยมาสู่ในอันดับโลกเพิ่มมากขึ้น
อืม
มันก็เป็นการที่จะให้จีนครอบคลุมในเรื่องของมหาอำนาจในทุกด้าน
อา
เรื่องของการศึกษาด้วยจะได้ดึงดูดให้คนต่างประเทศมาเรียนที่จีนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วถ้าคนต่างประเทศมาเรียนที่จีนเพิ่มมากขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะมันก็กลับไปเป็น factor ในส่วนของการที่คำนวณสกอร์ในอันดับมหาวิทยาลัยโลกเพิ่มขึ้นเพราะในหลายๆการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกเนี่ยมีการเอาสัดส่วนนักศึกษาต่างชาติเข้ามาคำนวณด้วยแล้วพอนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนในจีนเวลาทำวิจัยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการทำวิจัยกับต่างประเทศและหลายๆนักศึกษาต่างชาติก็มาจากอาจารย์ต่างๆอ่ะสมมติมาเรียนป.โทป.เอกเหมือนผมนะครับ
อื อ ๆ ๆ ครับ
ก็มีสังกัดของตนเองในต่างประเทศด้วยดังนั้นมันก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศด้วย
โอ้โฮ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ดัชนีการชี้วัดมันดีขึ้น
ครับ
นี่คือเหตุผลครับแต่ถามว่า ย้อนมันตรงที่ไอ้คำว่าปั่น paper
อืมแล้วมันดูไม่ค่อยดีเนาะ
นะครับถามว่ามันดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับถามว่ามันเป็นอะไรที่เอ๊ะอาจจะเป็นการซื้องานวิจัยหรือเปล่าเหมือนที่เราได้ยินกันกันอยู่ในเมืองไทยนะครับผมต้องยอมรับว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาแบบนี้
เออ นั่นน่ะสิ ในไทยเนี่ยแหละ <laughs>
มันก็มีปัญหาที่จีนเพราะว่า
ที่จีน อือฮึ
ก็หลายมหาลัยในจีนก็อยากที่จะปั่นอันดับถูกไหมครับอยากที่จะทำอันดับให้มันดีขึ้นเพราะอันดับส่งผลต่อในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่จะมาจากทั้งหน่วยงานภาครัฐจีนเองหน่วยงานภายนอกในต่างประเทศด้วยนะครับรวมถึงอาจารย์นักวิจัยในมหาวิทยาลัยถ้าคุณมี
อืม
paper ที่เยอะนั่นหมายความว่าคุณก็ทำตำแหน่งทางวิชาการคุณสามารถยื่นขอทุนในแต่ละปีได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีก็มีการเอางานวิจัยไปลงในวารสารอะไรก็ไม่รู้
อา
ที่อาจจะไม่ได้ได้รับการยอมรับในสากลแต่ว่าในยุคยุคหนึ่งนะครับก็เอามาเคลมได้แต่ตอนนี้จีนเริ่มขวาดล้างแล้วครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าทางจีนเองก็เริ่มมาขวาดล้างแล้วว่าจะต้องทำงานวิจัยให้มีคุณภาพไม่ได้แค่เป็นปั่นอย่างเดียวนะแต่คุณต้องมีการนะครับมาเคลมว่าไองานวิจัยที่คุณเอาไปตีพิมพ์เนี่ยมันได้รับการยอมรับจากต่างประเทศนะ
อืม อืม ครับ ๆ ๆ
นะครับคือมีตรงนี้มากขึ้น
ถ้าเอาทีละเรื่องก่อน จีนใช้มหาวิทยาลัย ใช้การศึกษา
อืม อืม
พัฒนาเมืองด้วย พัฒนาประเทศด้วย
อืม ถูกต้องครับ
เขา เขาเริ่มยังไงอะ มันทำยังไงครับอาจารย์
เอาง่ายๆอย่างมอที่ผมกำลังเรียนป.เอกอยู่ตอนนี้นะครับผมคือเป็นมอที่เรียกว่า
ครับ
University of Science and Technology of China
อา
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนซึ่งอยู่ในสังกัดนะครับสถาบันวิทยาศาสตร์จีนโดยตรงซึ่งมอนี้นะครับตั้งอยู่ที่เมืองเหอเฝยมณฑลอันฮุย ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ว่าเหอเฟยอยู่ที่ไหนอันฮุยอยู่ที่ไหน
ไม่รู้จักหรอกครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าผมบอกว่าอ่าเป็นเมืองที่ส่งออกชาค่อนข้างเยอะอ่ะเริ่มคุ้นๆแล้วหรือเป็นเมืองที่มีเขาหวงซาน
อา
ก็อาจจะ ค่อนค่อนข้างคุ้น
ครับ
ขึ้นมามากขึ้นหรือถ้าผมบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลนะครับจากเซี่ยงไฮ้ก็อาจจะเริ่มอ๋อเออโอเคเริ่มอยากจะไปมากขึ้นแต่ถ้าบอกว่าเหอเฟยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบงค์
อืม
นะครับนะแต่ถามว่าทำไมมอนี้มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอันนี้และเป็นมหาวิทยาลัยที่เรียกว่า ซี ไนน์ League ของจีนซี
ซี ไนน์ League
ไนน์ League คือคล้ายๆ Ivy League ของ
Ivy League ที่สหรัฐ
อเมริกา
อา Ivy League สหรัฐมี Harvard Cornell
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของจีนมี เก้า อัน
มีมีเก้ามอนะครับอย่างอ่ะก็ถ้าหัวหัวก็มีชิงหัวนะครับมีมอปักกิ่งนะครับแล้วก็มีมอเนี่ยนะครับซึ่งชื่อย่อ
อืม
ยู เอส ที ซี
อืม
ซึ่งติดอันดับล่าสุดเนี่ยอันดับที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดของโลก
โอ้
นะครับประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละนะครับของโลกก็คือพูดง่ายๆติด top ร้อยของโลกนี่แหละนะครับแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมถึงไปอยู่ที่เมืองเหอเฟยได้
ใช่
ต้องย้อนกลับไปประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่แล้วซึ่งก็เป็นยุคแรกๆที่จีนมีการปฏิรูปประเทศนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืมๆ
นะครับตอนนั้นนะครับก็คือเป็นยุคที่ยังอยู่ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ทำให้นะครับในตัวเศรษฐกิจต่างๆในจีนก็ไม่ค่อยดีนักหรอกและตอนนั้นมณฑลอันฮุยเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมณฑลที่ยากจนที่สุดในภาคตะวันออกของจีนนะครับผมและ ในตอนนั้นจีนกำลังมองหาพื้นที่ที่จะทำมหาวิทยาลัยทางด้านเทคโนโลยีโดยตรง
อืม
เพื่อที่จะได้ปูทางไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีของจีนนะครับจวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ย้อนไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะตอนนั้นจีนก็พยายามหาในพื้นที่ในปักกิ่งเองหาในพื้นที่ในเมืองอื่นๆที่อยู่ไม่ไกลจากปักกิ่งนะครับ
อา ครับ
ไปหาที่ที่อาจจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญแล้วแต่ไม่มีใครรับเลยครับทำไมเพราะว่า
หมายถึงว่า จีนรัฐบาลกลางเนี่ยหาเมือง
ใช่
หามณฑล แต่มณฑลไม่เอา
ใช่ ใช่เพราะอะไร
ไม่อยากตั้งมหาลัยนี้ ทำไมอะ?
เพราะว่ามันเป็นมหาลัยที่เรียกว่าเป็นเรือธงเป็นความหวัง ที่รัฐบาลกลางตั้ง แบบตั้งมั่นเอาไว้ มากดังนั้นถ้า นะครับเราเป็นรับท้องถิ่นนั้นเรารับไปแล้วถ้ามันเฟลอ่ะ เราอาจจะโดน
เดี๋ยวซวย
<laughs> ใช่อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
นะครับแต่เมืองเหอเฝยมณฑลอันฮุยเนี่ยเขามองว่า เรากำลังได้โอกาสแล้ว
อืม
เพราะเราไม่มีอะไรจะเสียเราเป็นมณฑลที่มันยากจนน่ะ
คือมันจนอยู่แล้ว
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้มออันนี้มานั่นหมายความว่างบประมาณกลางจะมาที่เรามากยิ่งขึ้นและถ้าจับพลัดจับผลูมอนี้กลายเป็นมอที่ เป็นไปตามเป้าของรัฐบาลกลางกลายเป็นมอที่เป็นมอชั้นนำทางด้านเทคโนโลยีนั่นคือหมายความว่า
เปลี่ยนเมืองเลยนะ
ความเจริญมาแล้วนะเว้ย
อืม
นั่นกลายเป็นว่าเขารับครับและมันเป็นไปตามที่เขาตั้งเป้า เขาพยายามทำให้มออันนี้นะครับจากล้มลุกคลุกคลานต่างๆเริ่ม เป็นมอที่ทำให้มีการวิจัย นวัตกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นจนปัจจุบันนี้เชื่อไหมครับว่า จี ดี พี ของเหอเฝยของอันฮุยเกินล้านล้านหยวนไปแล้ว
โอ้
กลายเป็นว่า จากมณฑลที่ยากจนอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกจีนกลายเป็นว่าเป็นมณฑลที่มี จี ดี พี เกินล้านล้านหยวนและเมืองเหอเฝยกลายเป็นเมืองที่เป็นเมืองผู้นำแห่งควอนตัมเทคโนโลยี ตอนนี้จีนทำควอนตัมนะครับ
สุดยอด
มีดาวเทียมควอนตัมมีบริษัทเทคโนโลยีทางด้านควอนตัมโดยตรงนะครับตอนนี้เหอเฝยกลายเป็นฮับทางด้านควอนตัมมีบริษัทที่เทคโนโลยีขั้นสูงไปเปิดที่เหอเฝยมีงานวิจัยต่างๆมีสถาบันงานวิจัยต่างๆที่เหอเฝยกลายเป็นว่า เขาเอาการศึกษา มาพัฒนาให้เมืองนั้นมีจุดเด่นมีมีเอกลักษณ์ขึ้นมา
อา
เพื่อให้ขับเคลื่อนไปได้ด้วยตนเอง ผมขอชี้ภาพแบบนี้ครับ
ครับ
ผมขอชี้ภาพเมื่อห้าสิบปีแล้วของเหอเฝยอีกครั้งหนึ่ง
อา
เปรียบเสมือนเมืองบ้านเกิดผม
ครับ
ที่สุโขทัย
ครับ
นะครับสุโขทัยถ้าเรามองผมเชื่อว่าคนจะมองว่า
เมืองรอง
สุโขทัยมีอะไรเป็นเมืองรองเป็นเมืองเก่านะครับค่ำคื้อต่างๆแล้วสุโขทัยอาจจะไม่ค่อยมีความเจริญมากนักเพราะอะไรครับสุโขทัยจะรายล้อมด้วยเมืองที่ค่อนข้างเจริญแล้ว
อือ ครับ อืม
มีพิษณุโลกมีลำปางนะครับอยู่ไม่ไกลจากเชียงใหม่มากนักนะครับเหมือนกันครับเหอเฝย อยู่ไม่ไกลจากเซี่ยงไฮ้
อืม
ห่างจากเซี่ยงไฮ้ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงแค่สองชั่วโมงอยู่ไม่ไกลจากหนานจิงซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของจีน
อืม
อยู่ไม่ไกลจากหางโจวซึ่งเป็นฮับอีคอมเมิร์ซในปัจจุบันนี้
อืม
นะครับดังนั้นครับ เหอเฝยอาจจะไม่ได้เจริญเหมือนตอนนี้เลยถ้าจีนไม่มีการเอาเอกลักษณ์อะไรบางอย่างเข้าไปให้เมืองนี้
อืม
เพื่อให้ขับเคลื่อนได้ จีนตอนนั้นมองว่านั้นเอาเมืองนี้เป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีแล้วกันเป็นเมืองการศึกษาเทคโนโลยีแล้วกันเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วมณฑลอันฮุยก็เป็นเมืองที่เป็นเมืองแห่งการศึกษามาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วแต่แค่ยังไม่ได้มีทางด้านเทคโนโลยีเพราะมีความยากจนอยู่เห็นไหมครับเป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเป็นการมองว่าจะสร้างเอกลักษณ์ของแต่ละเมือง
อืม อา
ผมขอยกอีกเมืองหนึ่งครับ
ครับ
อย่างที่มณฑลกุ้ยโจว
ครับ
นะครับมณฑลกุ้ยโจวนะครับผมเคยเป็นมณฑลที่ยากจนมากๆของจีนเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีการพัฒนาขึ้นมาได้มีอุตสาหกรรมเหล้าเหมาไถ
อา
นะครับผมและกลายเป็นว่าตอนนี้ กลายเป็นฮับแห่งที่เรียกว่า Big Data จีนเอาในเรื่องของการทำเป็น Silicon Valley ในจีนมีเรื่องของ Big Data เข้าไปใส่เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งให้ขับเคลื่อนไปได้
อา
เห็นเห็นเห็นไหมครับว่าจีน เอาในเรื่องของดูว่าแต่ละเมืองเราจะทำให้เขาขับเคลื่อนไปได้ยังไง
อือ ๆ ๆ
อย่างเหอเฝยตอนนี้ได้ไปอยู่รวมในส่วนของเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมนะครับที่เรียกว่าปากแม่น้ำแยงซี
อืม
ซึ่งอยู่รวมกับหังโจวอยู่รวมกับเซี่ยงไฮ้
อืม
กลายเป็นว่า เอาจุดเด่นของเหอเฟยตอนนี้คือเป็นเมืองแห่งการศึกษาเทคโนโลยีเข้าไปปลัก
อา
กับในส่วนของเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองท่าเมืองต่างชาติอยู่แล้วกลายเป็นว่าเขตนั้นกลายเป็นเศรษฐกิจนวัตกรรมไปด้วยเลย
อา ๆ ๆ
และเราเคยได้ยินคำว่านะครับตัวพระอาทิตย์จำลอง
ครับ
นะครับซึ่งพระอาทิตย์จำลองก็ทำที่ไหนครับทำที่เหอเฟยเนี่ยแหละครับเราได้เห็นว่าจากเมืองที่ยากจนติดอันดับในภาคตะวันออกของจีนเติบโตขึ้นมาได้ด้วยการศึกษาการศึกษาเปลี่ยนคนอย่างแท้จริงในจีน
อืม ครับ จริง ๆ ฟังอาจารย์เนี่ย มันคล้าย ๆ ไทยเหมือนกันนะครับแต่อย่างงี้ครับ
ครับ
ไทยเราก็มีความฝันแบบนี้ เปลี่ยน อี อี ซี เมืองภาคตะวันออก อ่า เป็นเมืองอุตสาหกรรม
ครับ
มีความคิดจะทำเมืองการค้าชายแดน ก็อาจจะหายไปแล้ว แต่ว่าก็มีความคิดอยู่ มีความคิดจะทำเป็นเนี่ยแหละ หาเอกลักษณ์ของแต่ละหัวเมือง แต่ละหัวเมือง
ครับ
ใส่นวัตกรรมใส่จุดเด่นของ
ครับ
ของแต่ละ อา อย่างเข้าไปแต่ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไร
ครับ
ประเด็นคือ แล้วจี จีนทำยังไงให้มันสำเร็จอะครับ
อันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับด้วยความที่ตัวการปกครองของเขามีรัฐบาลกลางมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการที่เขาสั่งออกคำสั่งที่เด็ดขาดกระจายไปสู่แต่ละมณฑลซึ่งถึงแม้ว่ามีการกระจายไปสู่แต่ละมณฑลแต่ถามว่าแล้วทำไมแต่ละมณฑลถึงทำตามอย่างชัดเจนเพราะถูกครอบด้วยคำว่าพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งคนที่ไปปกครองในแต่ละหัวของแต่ละมณฑลก็คือเป็นคนในพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกคุณโดนลงดาบโดยทันที
อืม โอ้โฮ
หรือแต่ถ้าคุณทำดีคุณจะมีการโตซึ่งหลายๆคนที่ผ่านการเป็นผู้ว่าการที่เซี่ยงไฮ้มาแล้วหรือในเมืองเขตสามเหลี่ยมนะครับเศรษฐกิจนะครับปากแม่น้ำแยงซีมาแล้วคุณจะได้ก้าวถึงในส่วนของหกอรหันต์ข้างกาย
อา มีอะไรบ้างครับ
เลขาพรรค
หก อ หก อรหันต์ข้างกายเลขาธิการพรรค
ถูกต้องคุณจะก้าวมาสู่ระดับหัวของพรรคคอมมิวนิสต์ได้ไม่ยากเลย
อืม
แต่ละมณฑลในแต่ละเมืองต่างๆก็รับคำสั่งโดยตรงตรงนี้แล้วก็ทำพยายามทำผลงานให้ดี
ครับ
เพราะไม่งั้นคุณจะโดนลงดาบเนี่ยแหละครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าด้วยการปกครองต่างๆที่ที่เป็นการปกครองด้วยตัวพรรคที่มีอำนาจโดยตรงนะครับต่อในเรื่องของตัวการปกครองท้องถิ่นของเขาด้วยมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วเกิดขึ้นจริง
อืม อือ ๆ ๆ
นะแต่ไม่ใช่ว่าจีนทำอะไรไม่เคยพลาดนะ
อา
มันก็มีสิ่งที่ผิดพลาดเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ผิดพลาดเราก็ได้เห็นว่าเขาก็มีการแก้ไขและทดแทนด้วยสิ่งใหม่ๆเข้าไป
นั่นสิครับ เพราะว่าจริง ๆ แม้แต่มีอำนาจ แต่ว่ามันต้องมีความรู้ด้วย ใช่ไหม มันต้องมี How to ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง
ต้องครับ
ถ้าเป็นเรื่องการศึกษา เท่าที่อาจารย์ได้ข้อมูล อาจารย์ไปอยู่มาเกือบ สิบปี
ครับ
How to การลองผิดลองถูก ตัวอย่างการล้มลุกคลุกคลานเขามีอะไรบ้างครับ?
อันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราเคยมองจีนเป็นเมืองแห่งการก๊อปปี้ อันนี้ต้องยอมรับครับผมไม่ได้
ใช่ ใช่
คือผมไม่ได้ว่าจีนหรือว่าปรามาสจีนเนาะ แต่ต้องยอมรับครับว่าจีนเคยโดนมองว่าแบบนั้น แต่ในมุมมองของจีนเอง จีนมองว่าฉันก๊อปปี้และ develop ฉันผิดตรงไหนอะ
อืม
ซี แอนด์ ดี ก็เป็นจุดเริ่ม ต้นของการเรียนรู้นะ
Copy and develop ซี แอนด์ ดี อืม
คือไม่ใช่ว่าก๊อปปี้แบบหนึ่งไปหนึ่ง หนึ่งไปหนึ่งเลย
ไม่ใช่ Copy Paste Copy Paste อา
สองไปสอง ไม่ใช่ แต่หนึ่งไปสอง หนึ่งไปสาม หนึ่งไปสี่ จีนมองว่าการ Copy ของจีนเป็นการเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้ว เป็นการเรียนรู้จากนวัตกรรมที่มีอยู่แล้ว แล้วต่อยอดเป็นแบบของจีนโดยตรง
อือ ๆ ๆ
อย่างการศึกษาก็เหมือนกันครับ จีนมีการเปิดให้นักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถือเป็น Soft Power อย่างหนึ่งของจีน
Soft Power
ใช่ครับ เพราะไม่ใช่แค่ว่าจีนจะเรียนรู้จากนักศึกษาต่างชาติ ไม่ใช่ว่าจีนจะเรียนรู้จากตัวนักวิชาการจากต่างชาติ ที่มีการดึงตัวเข้ามาในจีน แต่จีนยังได้ปลูกฝังความเป็นจีนไปยังกลุ่มนักศึกษาต่างชาติเหล่านี้ ผมจะบอกเป็น
อ๋อ
Soft Power และตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จีนได้เรียนรู้ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยของจีนที่มีอันดับดีขึ้น ที่มีนวัตกรรมต่างๆดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาจะเรียนรู้ของเขาเองอย่างเดียว แต่เขาเรียนรู้โดยความร่วมมือจากต่างประเทศที่เขามีการเปิดมากยิ่งขึ้น
ครับ
มีการให้ทุนวิจัยในต่างประเทศนะครับ มีการให้ทุนคนมาเรียนในเมืองจีนตรงนี้
อือ ๆ ๆ
พูดง่ายๆว่าจีนเรียนรู้จากคนอื่น แล้วเอามาปรับให้เข้ากับบริบทในจีน
ครับ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปเรียนรู้จากจีนและจีนก็ต้องเรียนรู้จากอาจารย์ด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้ อันนี้ต้องยอมรับครับ อันนี้ต้องบอกว่าตอนสมัยที่ผมเรียนในเมืองจีนเนาะนะครับ ผมเคยมีการนะครับที่เรียกพูดไงเดี๋ยวเชิญตัวนะครับผม
เชิญตัว
เชิญตัวจริงๆนะนะครับ เชิญตัวไปให้สัมภาษณ์ไปร่วมงานกับสื่อหลักของจีน
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเขามีการจัดทริปที่ว่าเชิญในส่วนของคนที่เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศนะครับผมเป็น expert ต่างๆแต่ละประเทศ โดยตอนนั้นผมเรียนในจีนด้วย แต่ผมก็ทำสื่อที่เป็นสื่ออ้ายจงในเมืองไทยแล้ว
ไอ้ไทยเพจอ้ายจง
เขาก็เลยมองว่าอ่ะเราเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่จากเมืองไทยนะครับ ไปร่วมทริปตรงนี้นะครับ และเขาก็จะมีการสัมภาษณ์เราว่านะครับ
ในทริป ใน ในใน
เรา
ในทริปมีใครบ้างอาจารย์?
ในทริปผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันสิบแปด
ครับ
มีนักข่าวจากไทย พี บี เอส
อื
นะครับ
ม
มี มีนักข่าวจากอสมท
อืม
นะครับ แล้วก็มีอดีตรัฐมนตรีของที่เซอร์เบีย
อืม
นะครับ แล้วก็มีตัวเน็ตไอดอล มี มี มีเดียจากต่างประเทศ มีอินโดนีเซีย จากมาเล จากฟิลิปปินส์ จากอเมริกาเองนะครับ มาร่วมทริปนี้ โดยก็จะมีการให้สัมภาษณ์นะครับ กับตัวสื่อจีนว่าเรามีแนวคิดเกี่ยวกับจีนยังไง เรามอง บี อาร์ ไอ ยังไง คุณมองการร่วมมือ บี อาร์ ไอ กับประเทศของคุณยังไงนะครับ มันก็เหมือนเป็นการที่เขามาเรียนรู้จากเราด้วยว่าเรามองเขายังไงนะ แล้วในส่วนของตัวเศรษฐกิจในประเทศของเรานะครับ ผมมีอะไรที่อาจจะเป็นโอกาสสำหรับตัว บี อาร์ ไอ ของเขาด้วยไหม
อืม
เพราะถ้าย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว จีนเริ่มโครงการ บี อาร์ ไอ นะครับ จีนก็พยายามอยากจะผลักดันให้มีความสำเร็จตรงนี้ อันนี้ครับ จีนก็อาศัยตรงนี้นะครับ ความร่วมมือจากต่างประเทศต่างๆ เรียนรู้ตรงนี้ และอีกมุมนึงครับ ในการที่เวลานักศึกษาต่างชาติไปเรียนในเมืองจีน โดยส่วนใหญ่นักศึกษาต่างชาติจะนิยมทำ thesis หรือวิทยานิพนธ์ในหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกับประเทศตนเอง
อาๆ มัน
เพราะหาข้อมูลได้
มันง่าย
ไม่ยาก
ใช่
ซึ่งบอกตามตรงนะครับ ในจีนเองก็ชอบนะ เพราะอะไรครับ เพราะฉันก็จะได้องค์ความรู้จากที่คุณวิจัยนั่นแหละ
อ๋อ
เห็นไหมครับว่านี่คือเหตุและผลว่าทำไมการที่เขาให้นักศึกษาต่างชาติไปเรียนในจีนมันได้ผลประโยชน์นะ เพราะถึงแม้ว่าเขาให้เงินปีปีหนึ่งเนี่ยแบบเยอะมากๆนะครับผม เป็นการให้ทุนมาโดยให้เปล่าด้วย
อืม
เราไม่ต้องไปทำงานใช้เขานะ แต่เขาได้เรียนรู้จากองค์ความรู้ของเรา
อา
ก็ไม่น้อยครับ
นักศึกษาต่างชาติ นอกจากคนไทย คนเอเชีย ฝั่งประเทศยุโรป อเมริกา อะไรในจีนมีเยอะไหมครับอาจารย์?
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราไปดูในสัดส่วนเนาะให้ดูตามว่าตอนนี้จีนต้องการ cooperate กับใคร
อ๋อ
กลุ่มนั้นจะเยอะครับ อย่างตอนนี้จีนบอกว่าไทยเราแล้วก็อาเซียนเป็นกลุ่มที่เป็น largest partner กับจีน ก็คือว่าเป็น partner ทางการค้ามากที่สุด มีทุนโดยตรงสำหรับอาเซียนโดยตรงเลย
อ๋อ
และตอนนี้จีนกำลังต้องการที่จะทำกับแอฟริกามากขึ้น เด็กแอฟริกามากขึ้น
อืม
จีนมีสัมพันธ์ที่ดีกับปากีสถาน เด็กปากีสถานจำนวนมาก
อ้อ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าจีนต้องการ cooperate สานสัมพันธ์กับใคร จีนจะให้ทุนตรงนั้นค่อนข้างเยอะ
นี่คือการใช้การศึกษาแบบ Soft Power จริง ๆ
ผมถึงบอกมันคือ Soft Power ครับ
โอ้โฮ นี่คือ จ
นับแต่จีนก็ไม่ทิ้งประเทศอื่นๆนะ อย่างเช่นยุโรปหรืออเมริกาหรืออังกฤษเอง
เอออา นั่นสิ น่าเรียนรู้จากเขาเหมือนกันนะ
ก็มีนะครับ ก็มีไปเปิดสถาบันขงจื้อนะครับซึ่งเป็นเผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆของจีน
เออ ผม ผมเห็นข่าวนายกอังกฤษพูดถึงสถาบันขงจื๊อด้วย
ใช่ครับ
บอกว่าเหมือนจะเป็นภัยคุกคามเลย อะไรประมาณนั้น มัน มันคืออะไรครับอาจารย์ เล่า
คือต้องบอกแบบนี้ครับ ต้องเล่าคร่าวๆว่าตัวสถาบันขงจื้อเนี่ยก็คือเป็นสถาบันที่ไม่แสวงหากำไร
ครับ
นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ถูกกำกับโดยรัฐบาลจีน คือเป็นสถาบันที่เป็นการเผยแพร่ภาษาจีน
อา
และวัฒนธรรมจีนในต่างประเทศ
อืม อืม
ดังนั้นครับสถาบันนี้มีอยู่ในอังกฤษด้วย มีอยู่ในไทยด้วยเยอะแยะมาก
มีแต่อืม
มากมาย แต่ในมุมมองของนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนล่าสุดมองว่ามันอาจจะกลายเป็น soft power เพื่อพยายามเผยแผ่อิทธิพลของจีนมาที่อังกฤษด้วยหรือเปล่า เขาเลยพยายามที่จะมอนิเตอร์ตรงนี้ครับ
อา ซึ่ง มันทำงานยังไงครับ จริง ๆ สถาบันขงจื๊อเนี่ยมันน่ากลัวอย่างที่นายกอังกฤษพูดไหมครับ?
ก็คือ ก็ ก็คือมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศนั้นๆกับหน่วยงานทางการศึกษาในประเทศนั้นๆเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีการเรียนภาษาจีนในกลุ่มของนักศึกษาประเทศนั้นๆรวมถึงวัฒนธรรมจีนด้วยอย่างที่สถาบันขงจื๊อในไทยนะครับก็จะมีที่ม.เกษตรศาสตร์หรือม.นะครับ ค่อนข้างเยอะในไทยที่มีการศึกษาภาษาจีน
อา
มันก็จะมีการส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นมีการสอบวัดความรู้ทางภาษาจีนมีการให้ทุนแลกเปลี่ยนไปเรียนที่เมืองจีนมันก็เหมือนเป็นการเผยแพร่โดยรัฐบาลจีนนั่นแหละครับ
อืม ทำไมฝั่งยุโรปเขากังวลอาจารย์ ถ้าอาจารย์ถอดรหัสมันคืออะไรครับ?
ก็พูดง่ายๆว่า ทางฝั่งยุโรปกับอเมริกาก็เป็นชาติพันธมิตรกันถูกไหมเขาก็กังวลเรื่องของการแผ่อำนาจของจีนมาอยู่แล้วไงครับ
ครับ อืม
เขาก็เลยกลัวว่าการที่จีนบอกอันนี้คือ Soft Power ถ้าสมมุติคนในประเทศเขามีความรู้สึกในแง่ดีกับจีนเพิ่มมากขึ้นมันอาจจะโดยโดนที่เรียกว่าแผ่อิทธิพลโดยจีนหรือเปล่า
อาๆ
เนี่ยแหละครับคือเป็นสิ่งที่เขากลัว
ครับ มหาลัยในจีนเนี่ย ถ้าเอาตอนนี้เลยที่อาจารย์เรียนอยู่เนี่ย ถือว่าพัฒนาเจริญทัดเทียมกับฝั่ง Ivy League อเมริกาหรือยังครับ หรือว่ายังห่างอยู่?
อันนี้ผมมองแบบนี้นะครับมองด้วยความเป็นกลางเนาะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการจัดการผมมองว่ามันยังมีความเป็นจีนค่อนข้างเยอะอย่างเช่น
เป็นความเป็นยังไงครับ?
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ๋อ
คืออย่างบางอย่างมันยังมีระบบจีนๆอยู่ซึ่งต่างชาติของเราอาจจะแบบ เฮ้ยมันทำไมมันไม่เป็นสากลเพิ่มมากขึ้นวะอะไร
เช่นอะไร เช่นอะไรครับ?
เช่นอย่างเช่นแบบสมมุตินะครับเวลาลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมบางระบบยังมีแต่ภาษาจีนอยู่เลย
อืม
อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่เขาก็พยายามปรับแต่ถ้าในแง่ขององค์ความรู้ในด้านวิจัยผมมองว่าทัดเทียมแล้วครับดังในเรื่องของงานวิจัยต่างๆก็เริ่มอย่างเช่นมีดวงอาทิตย์จำลองมีในเรื่องของงานวิจัยทางด้าน
อืม
quantum computing ทัดเทียมต่างประเทศแล้วในบางด้านค่อนข้างที่จะล้ำมากกว่าด้วยซ้ำ
โอ้
นะครับ
ถ้าจะให้อาจารย์ต้องสรุปการศึกษาจีนที่กลายเป็น Soft Power ที่กลายเป็นตัวที่ทำให้เมืองที่เคยยากจนกลายเป็นเมืองที่เศรษฐกิจใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
อาจารย์เรียนรู้อะไรไทยเราปรับอะไรได้บ้างกับแนวทางของจีนเขาครับ
ผมเรียนรู้แบบนี้ครับผมเรียนรู้โดยผมสรุปเป็นประโยคนี้เลยดีกว่าว่าการศึกษาสามารถที่จะเปลี่ยนคนและเปลี่ยนประเทศได้อย่างแท้จริงถ้าใช้อย่างถูกวิธี และนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือโดยทันทีแต่ต้องใช้เวลา
อืม
ถ้าไทยเรานะครับผมมีการวางแผนคือต้องยอมรับว่าอย่างตอนนี้มหาวิทยาลัยเราเองเนี่ยก็มีปัญหามากมายอย่างเช่นค่าตอบแทน
ครับ อืม
อาจารย์บางทีก็อาจจะมองว่าน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่า
ที่จีนแพงไหม?
ในส่วน ที่จีนต้องบอกว่าค่าตอบแทนค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นคง
อืม
อันนี้ต้องยอมรับนะครับแล้วในจีนเนี่ยมีสาขาให้เลือกค่อนข้างเยอะมีมหาวิทยาลัยเฉพาะทางโดยตรงมีมหาวิทยาลัยปิโตรเลียมมีมหาวิทยาลัยเหมืองแร่มีมหาวิทยาลัยทางด้านการค้าโดยตรงมีมหาวิทยาลัยทางด้านชา ด้วยซ้ำ
ชาโอ้
นะครับผมมีอะไรพวกนี้มีมหาวิทยาลัยทางด้านเกี่ยวกับ textile ในเรื่องของสิ่งทอต่างๆ
อืม
ซึ่งดังนั้นครับเขามีทางเลือกให้คนได้เรียนตรงตามความต้องการโดยตรงและมีในส่วนของการรองรับเขามีการเปิดอาชีพใหม่ๆเพิ่มทุกปีอย่างเช่นตอนนี้นะครับคริปโตเคอเรนซีมามีการเปิดอาชีพเกี่ยวกับคริปโตรองรับโดยกระทรวงแรงงานของเขามีอาชีพเกี่ยวกับ live streaming ที่รองรับโดยกระทรวงแรงงานของเขาถ้าไทยเรามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้มีในการกลุยทาง career path ว่าถ้าเรียนแบบนี้แล้วมีอะไรรองรับมีการสนับสนุนโดยตรงนะครับให้มีการเรียนรู้แบบที่เป็นการแบบที่เรา practice ได้นะครับปฏิบัติได้จริง
อือ ๆ
ผมเชื่อว่า คนเราก็ยังอยากที่จะอยู่ในระบบการศึกษาอยู่แต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เองก็ค่อนข้างที่แบบว่าเรียนไปแล้วได้อะไรปริญญาอาจจะไม่ได้ให้อะไรกับเขามากมายเขาออกไปทำงานเรียนรู้เอง
อืมดีกว่า
ดีกว่ามั้งเพราะอะไรครับเพราะต้องยอมรับว่าระบบการศึกษาของเราบางทีมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เขาจริงๆนะครับแต่ถ้าตัวคนที่มีอำนาจได้เรียนรู้ตรงนี้ได้มีการวางเป็นแผนเป็นขั้นเป็นตอนทำให้ประชาชนได้รับรู้ตรงนี้แบบเป็น
อืม
action plan จริงๆผมเชื่อว่ามันก็ดึงดูดให้เข้ามาสู่ในวงการศึกษาและยั่งยืนได้ครับ
อืม ผมว่าเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเห็นด้วย หรือว่าดูภาพลบของการปกครองที่อาจจะดู อ่า จำกัดสิทธิเสรีภาพนู่นนี่นั่น
ต้องครับ
แต่ไอ้สิ่งที่เขาทำได้ดี อย่างเช่น การศึกษา เอาเป็นบทเรียน
แล้วสามารถเอามาปรับเข้ากับบริบทของเราได้
อืม ใช่ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ